สวัสดีครับ บริษัท JJJ LED เสนอ ป้ายแสดงเวลา และจับเวลา สามารถแสดงอุณหภูมิความชื้นได้ภายในตัวเดียวกัน นับขึ้นนับลงแบบชั่วโมงนาทีวินาทีนะครับ สูงสุด เก้าสิบเก้า ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาทีนะครับ อตอนนี้ตัวป้ายอยู่ในโหมดที่สี่นะครับ ก็จะเป็นแสดงเวลา หก หลัก และอุณหภูมิความชื้นนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ องศาซี ความชื้น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหมดหนึ่งนะครับ จะเป็นโหมดจับเวลานะครับ จะจะเป็นโหมดแสดงเวลา หก หลักนะครับ ก็สามารถสั่งตั้งเวลาด้วยเสียงได้ครับผม ลูกค้าก็ทำการเชื่อมบลูทูธกับป้ายให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะลองใช้คำสั่งตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเมื่อพูดไปนะครับ ตัวป้ายก็จะทำการเซตเวลาในป้าย เป็น สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ สามารถตั้งวันที่ได้ด้วยเสียงนะครับ ตั้งวัน ยี่สิบสี่ทับศูนย์หนึ่งทับสองศูนย์สองห้า ตัวป้ายก็จะกระพริบวันที่เราตั้งแป๊บนึงนะครับ จากนั้นก็แสดงเวลาเหมือนเดิมครับ โหมดหนึ่งการใช้งานจะประมาณนี้ครับ ส่วนโหมดสองนะครับ ก็จะเป็นโหมดนับขึ้นครับผม เมื่อกดที่ปุ่มโหมดนะครับ ก็จะตัวป้ายก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเลขที่จะนับขึ้นนะครับ เป็นค่าที่ตั้งไว้กระพริบมาแวบหนึ่ง เมื่อกี้นี้หนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาทีนะครับผมจะกดนับนะครับ ด้วยการกดสตาร์ทนะครับ ตัวป้ายก็จะเริ่มนับขึ้นไปจนถึงเวลาที่ตั้งนะครับ สามารถกดกดปุ่ม stop ได้ครับ แล้วก็เดินต่อได้ครับ สามารถกดปุ่ม reset ได้ ลูกค้าสามารถตั้งเวลาได้ด้วยการกดโหมดนะครับ ค้างไว้ เมื่อลูกค้าต้องการจะตั้งเวลานับใหม่นะครับ ลูกค้าก็กดปุ่ม stop ค้างไว้นะครับ จนที่ป้ายขึ้นไปที่หลักชั่วโมงนะครับผมจะตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วก็กดปุ่ม stop ได้เลยครับ ตัวป้ายก็จะกระพริบรับค่า จากนั้นก็มารอ กดปุ่ม นับครับผม อันนี้เป็นโหมดสามนะครับ ปุ่มนับลงนะครับ ป้ายก็จะ อยู่ที่ค่าสูงสุดที่จะนับลงนะครับ เมื่อเริ่มกด stop กด start นะครับ ตัวป้ายก็จะเริ่มนับลงครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะตั้งเวลาใหม่นะครับ กด stop นี่จะตั้งไว้ที่ ยี่สิบวินาทีนะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มนับนะครับ เมื่อตัวป้าย โหมดสามนี้จะเป็น โหมดนับลง พอถึงศูนย์แล้วก็จะนับขึ้นต่อเลยนะครับ นะครับศูนย์ก็จะเด้งนับต่อเลยนะครับ โดยมีเลขติดลบด้านหน้านะครับ สามารถกดหยุดได้ครับ ส่วนโหมดถัดไปนะครับ โหมดที่สี่นะครับ เมื่อกดหยุดแล้วเราสามารถกดโหมดเปลี่ยนไปที่ โหมดที่สี่จะเป็นโหมด แสดงเวลาหกหลักและอุณหภูมิความชื้นครับ สลับกันทุกสี่วินาทีครับผม ตัวเซ็นเซอร์จะอยู่ที่กล่องด้านข้างป้ายนี่นะครับ ก็ตัว จะเป็น ยี่สิบสี่ องศาซีตัว H นี้ย่อมาจากความชื้นครับ humidity ลูกค้าก็สามารถกดโหมด ค้างไว้แล้วก็ จะไปที่โหมด เวลาปกติครับ ก็จะเป็นเวลา แสดงเวลาหกหลักตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่โหมดนับขึ้นนะครับ โหมด นับ ยี่สิบ วินะครับ อันนี้ ผมก็กดสตาร์ทไว้ ก็จะเริ่มเดินนะครับ เมื่อ ตัวป้ายนับถึงค่าเวลาที่ตั้งไว้นะครับ ก็จะ กรณีลูกค้าต้องการจะ ต่อกระดิ่งเพื่อเตือนสัญญาณเป็นกระดิ่งหรือออดนะครับ ก็สามารถ ใช้ กระดิ่งออดต่อที่สาย วี ซี ที ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกระพริบไปนะครับ ก็รีเลย์จะทำงาน สิบ วินาทีนะครับ จ่ายไฟออกมา สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สามารถนำไปใช้งานได้เลยครับผม เมื่อ นับเวลาถึง จุดที่ต้องการแล้วก็จะกระพริบแล้วก็มารออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ใหม่นะครับ การใช้งานก็มีประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อบริษัท JJJ LLED ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สาม ห้า สาม เก้า สอง สอง ครับ ครับจะสอนวิธีการ ใช้งานเชื่อมต่อบลูทูธกับป้ายนะครับ เบื้องต้นลูกค้าก็ใช้โทรศัพท์แล้วเปิดบลูทูธขึ้นมานะครับ ลูกค้าก็ การเปิดบลูทูธจากนั้นก็หา ตัวบลูทูธใหม่ที่ เชื่อมต่อเข้ามานะครับ อย่างตัวป้ายนี้ก็ JJJ LLED สิบห้า ครับ ลูกค้าก็เชื่อมต่อเข้าไปแล้ว ใส่รหัสครับผม เป็นหนึ่งสองสามสี่ครับ ก็ใส่รหัสหนึ่งสองสามสี่ กดตกลงนะครับ จับคู่ให้เรียบร้อย เมื่อจับคู่ได้แล้ว ลูกค้าก็ เข้าไปที่ แอปครับผม เมื่อเข้ามาครั้งแรกนะครับ ตัวตัวป้ายยังไม่เคยเชื่อมต่อนะครับ ก็จะหาบลูทูธที่ตรงกับที่เชื่อมไว้ด้านนอกนะครับ ก็ JJJ LLED สิบห้า นะครับ ก็กด เข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า connect ลูกค้าสามารถ พิมพ์ได้ครับ ใช้คำสั่งเดียวกับกับที่พูดนะครับ หรือว่าใช้พูดครับผมจะสั่งไปนะครับ
เมื่อเป็นแผลใช้เบตาดีนตัวยา
จากนั้นจะ สามารถลองใช้คำสั่งด้วยเสียงได้นะครับ ตั้งเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาที รอแป๊บหนึ่งนะครับ ค่าเวลาก็จะถูกส่งเข้าไปครับ ครับจะเริ่ม ส่งค่าเวลาเข้าไปนะครับ ตั้งเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาที รอแป๊บหนึ่งนะครับ ค่าเวลาก็จะถูกส่งเข้าไป ตัวป้ายก็จะเปลี่ยนเลขเวลา ตั้งวันนะครับ ตั้งวัน ยี่สิบห้าทับศูนย์หนึ่งทับสองศูนย์สองห้า ค่าวันก็ถูกเข้าไปเลขก็จะกระพริบเป็นวันที่เราตั้งขึ้นมาแป๊บหนึ่งครับ การใช้งานก็มีประมาณนี้ครับ เมื่ออยู่ในโหมด เวลาหกหลักนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งปิดเปิดโดยไม่ต้องถอดปลั๊กได้นะครับ ลูกค้าเชื่อม บลูทูธกับมือถือให้เรียบร้อยนะครับ เราใช้คำสั่งได้เลยครับ ปิด สั่งไปนะครับ แล้วแป๊บหนึ่งป้ายก็จะดับ เมื่อจะใช้งานก็สามารถ เปิด สั่งไปที่มือถือได้เลยครับ ตัวป้ายก็จะติดขึ้นมา